Miss T Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในโซนหัวหินค่ะ อยู่ได้ทั้งวัน กินข้าว สิบห้า นาที
อร่อยมากอันเนี้ยอร่อย
ถ่ายรูป สี่ ชั่วโมง ถ่ายด้วยได้หรือเปล่า
ได้รูปคนเดียวแล้วไง เออ ไม่มีใครอยู่ไปไปไปเลยไปเลยไม่มีใครอยู่ไปเลยเลยไปเลยเลย
เปิดประตูหน่อยค่ะ ไม่เอาเปิดประตูหน่อย
ไม่เปิดแล้วไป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 กลับบ้านกลับบ้าน
เปิดไม่ออกอ่ะ
พี่จากแล้ว
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินค่ะ อันนี้คือประตูโดเรมอน เปิดประตูมาเข้ามาถึงหัวหินเลยจากกรุงเทพ
คือพี่บอกว่ามันไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้แบบเมื่อกี้เลยว่าเออเรากะจะเคาะแล้วก็เปิดประตูแล้วเปิดรายการทำไมประตูไม่ถบลงมาให้อีกมีพื้นที่ข้างหลังนิดนึง
จริงๆ เปิดเลย เนี่ยเนี่ย เอาตรงเนี้ยมาไว้ตรงนี้หน่อยฉันยืนอย่างนี้นะ
คุณดูพื้นที่ คะแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ถ้าไม่ได้เรียนบัลเล่ต์มาคือยืนไม่ได้ จะเอาอีกทีหนึ่งแบบเปิดประตูแล้วแบบริ้งให้หน่อยได้ปะ
เล่นคนเดียวเลยถ้างั้นกูกลัวมากกลัวมาก
พลอยกลัวอะไรพี่คริสเป็นคนยืนอยู่ฝั่งนู้น บ้าปะเนี่ยถ่ายเดี๋ยวนี้
ถ่ายอยู่ค่ะแม่ต้องหยุดพูดแล้วก็เออลองเดินอีกก้าวดิอีกก้าวดิอีกก้าวดิ
ตกค่ะตกพลอย ถ้ากูตายไปเนี่ยปัญหาเยอะนะ ทางเอกสารไม่ไหวนะ
อ่าอ่าได้ไปแล้ว
บอกก่อนนะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าที่นี่อยู่ที่ไหนเราเปิดประตูโดเรมอนมา
บอกไปแล้วไงหัวหิน
ไม่ใช่ค่ะ Miss T Cafe and Restaurant ที่คุณสามารถ
นี่หนูจำไว้นะเขาอยากได้ขายาวๆหนูก็คือลงนี้เลยนะเป็นเป็ดเลยเป็นเป็ดเลยหนูเอาแบบ
<laughs> ชี้ลงไปอีก
อย่าอยู่ด้านข้างมันกล้องวายตัวใหญ่
พลอยเธอถ่ายรูปดีเธอถ่ายรูปดีเธอถ่ายให้ฉันอีก
หนูยังไม่ได้ตรงนี้เลยเขาไม่เคยถ่ายให้ใครอยู่แล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้เขาไม่เคยถ่ายมึงถ่ายให้กูเลยแล้วกลัว
อันนี้ยังไงอ่ะ
ได้ไหม
ฝนนะ เป็นครีเอทีฟที่โด่งดังมาก ทุกครั้งที่มาเนี่ยจะมีน้องฝึกงานแบบใหม่ที่ฝนหลอกมา เอ้ยมันได้ ถ้ามันได้ถ้ามันได้
มึงแบบดู
พี่คิดยืดขามาข้างหน้า น้องสั่งกูแล้ว
พี่คิดพี่อ้วนเปล่าอ้วนเปล่า
อ๋อขากางเกง ขากางเกง ขากางเกงฝนพี่ซื้อต่อเลย
เอ อ กระโดดลงมาสิ
กระโดดเหรอ เขาไม่ดีซิโทษที
เฮ้ยเป็นไปเป็นไปแม่
ส่งลูกบาศก์ลงเลยตอนนี้
เฮ้ยเป็นขอแนะนำทุกคนนะคะสมมติว่าเรามาแบบที่ต่างๆเราควรจะอะไรที่มันติดฟ้ามันจะเป็นความแบบเออดูเก๋ดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่คุ้นเลยน้องผมยาวเฉยเลย
พี่คือมึงเจอตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะคะ
ใช่แต่ไม่คุ้นอยู่ดี ทุกทีเวลาเลื่อนอินสตาแกรมแล้วดูรูปใครวะ อ๋อ เอาน้องกูเอง <laughs> ตาพลอยบ้างตาพลอยบ้างเหนื่อยแล้ว
พลอยเขายังไม่ได้สีชมพูเลยถ่ายให้คุณพลอยบ้าง
ไม่ทำให้น้องแล้วหน่อย
โอ้ไม่มีปัญญาให้พี่ถ่ายทีไรพี่โดนด่าทุกทีให้น้องฝึกงานถ่ายดีกว่า
อย่า
มันดูจะปลอดภัยกว่า เริ่มถ่ายด้วยได้หรือเปล่า
ได้รูปคนเดียวแล้วไง เออ น่ากลัวไม่ได้แต่ position ได้เฮ้ยเจ้ารูปนี้จะเอ๋
ชิงช้าได้หรือเปล่า
หลอดเขาบอกว่าอย่าสวิงเพราะว่ามันแค่เกี่ยวแค่นิดเดียว ได้ไหมวะ
กรุณาอย่าแกว่ง
อย่าแกว่ง
พลอย
มันจะหลบ
ภาษาฟ้องมามีเด้อ ที่นี่เนี่ยมีที่ถ่ายรูปเยอะค่ะ เหมือนจัดไว้มาให้ถ่ายรูปเป็นจุดๆๆๆไปเลย เข้ามาเป็น season นะ ใครมาหัวหินนะให้แวะมาก่อนเลย ประตูโดเรมอนตอนนี้เป็นสีชมพูใช่ไหมคราวหน้ากลับมาอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะ อันนี้อะไรอ่ะ
ปีกนางฟ้าน้องฝึกมาแล้วเพราะว่าดิฉันน่ะปีกไม่น่าจะอยู่ตรงปีกของกูน่าจะอยู่ตรงคอแม่ได้เพราะว่าแม่ปีกพอดี
อ่ะพลอยลองดิ
ไม่ได้ต้องเพิ่มอีกแม่
ใส่ส้นกันแล้ว เพิ่มอิดกันแล้ว
เอ้ยได้แล้วฮูลาฮูลา
Victoria's Secret Victoria's Secret ชี้ชี้ชี้ยิ้มแล้ววิงยิ้มแล้ววิงยิ้มแล้ววิง
อุ้ยปีกไม่ไปด้วย <laughs> ทำทำไมโอ้ยโง่
มิสทีคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในโซนหัวหินค่ะ อยู่ซอยสมประสงค์ค่ะ เข้ามาแล้วก็ติดทะเล ร้านเนี่ยคือกว้างมาก สามารถมาจัดงานแต่งงานวันเกิด งานอะไรก็ได้จัดได้หมดเลย ที่จอดรถก็เยอะ
มาเป็นกรุ๊ปอะที่เนี่ยเหมาะมาก
ต่อให้บริษัทเธอมี ห้าร้อย คนฉันก็ว่าพอ อยู่ได้ทั้งวัน กินข้าว สิบห้า นาที ถ่ายรูป สี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงอุ้ยสี่เลยเหรอ แม่ ก็คืออัญชันลิ้นจี่เมื่อกี้ฉีดยาไปแล้วออกมาเป็นสีประมาณนี้
ของเพควิสเป็นสาวรสกาแฟค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารด้วยมาถึงก็ไม่ต้องยุ่งกับใครเลยนะ
รส
เดินมาแล้วก็จับจองโต๊ะเสร็จแล้วเธอก็สแกนเมนูค่ะ ดูดีอาหารเขาก็อลังการงานสร้างเหมือนกันนะ วันนี้ทั้งหมดทั้งปวงก็คือต้องขอบคุณ Miss T Cafe and Restaurant นะคะ เพราะว่าเขาให้เรามาถ่ายทำแถมยังบอกว่าเขาจะเอาเมนู signature ทั้งหมดมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นอีกหลายจานค่ะ
พาหมามาได้นะที่เนี่ย
พาหมามาได้ลินจีลินจีได้เที่ยวทุกที่สำหรับการเริ่มเราก็ต้องเริ่มที่ของทอด อร่อยอร่อยมากน้ำจิ้มก็อร่อยมากเริ่ม
อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่ากะเพรา
จะแบบเผ็ดๆนิดนึงอร่อยมากอันเนี้ยเป็นครีมมี่แต่ว่าจะเป็นแบบกลิ่นแบบกะเพรากะเพราเผ็ดๆนิดนึงอร่อย
อืมเจ๋งว่ะไม่เคยกินเลย ต้องตบมือให้คุณตากับคุณฝนค่ะ ที่หาที่มาได้เป็นที่ใหม่ๆที่อยู่ในหัวหินถ่ายรูปได้อาหารอร่อย
ไหนบอกว่าอิ่มแสดงว่าอร่อยจริง
อืม
อร่อยน้องๆมานั่งกินด้วยกันเร็วเดี๋ยวมันเย็น
แต่เอาจริงป่ะ แอบชอบนางอันนี้มากกว่าไม่รู้ทำไมแต่ดูเป็นทรงจริงๆน่าจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่าแต่ชอบอันนี้มากกว่า
ซื้อบ้านหัวหินทำไมไม่ซื้อชะอำ
ไม่มีปัญญาซื้อติดทะเลแล้วก็ไปดูปรานบุรีชอบหัวหินมากกว่าเพราะว่าใกล้เมืองมากกว่า
ทำไมไม่พัทยาแม่
พัทยาก็ไม่มีปัญญาแพงกว่าอีกตอนนี้เขาใหญ่แล้วไงสร้างอยู่
อ่ะเหมือน อืม
คนนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรอยู่บ้านกูไปไม่ต้องซื้อภาระบอกให้มันมามันยังไม่มาเลยบ้านหัวหินนะ
ไกลสามชั่วโมงไง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอบ้านเขาใหญ่
ออกกัน
เข้าไลฟ์สไตล์พลอยหรือเปล่า
เขาใหญ่เหรอไม่มีมึงเอาแมวไปได้แค่นั้นแหละ
แมวก็ไม่ได้ค่ะพี่คริสแมวไม่ชอบไปที่ไหนต่างๆเลยนางชอบอยู่ที่เดิมแมวมันไปที่อื่นไม่ค่อยได้มันร้องไห้
แมวร้องไห้ด้วย
จริงก็มันก็กรีดกรีดกรีดไง
คิดยังไง
มันก็แง้วแง้วแหละรามนั้น
ยังไงอะ
อย่าพวกมึงหลอกกูฆ่าให้
<laughs>
ถ้าเป็นเผาเผาเกลืออุ้ยแบบนี้อะไร ไปเลยไปเลย
<laughs>
แบ๊ะแบ๊ะมารู้ <laughs> ชอบ
แต่พี่ก็ชอบสติช
ก็หน้าเหมือนกันอะหน้าเหมือนแก๊งเนี้ย
มาแล้วจ้าพิซซ่าร้านนี้เขามีพิซซ่าด้วยนะคือนี่ชอบมากแบบใช้มือกินอะพิซซ่าแกงเขียวหวานไก่อันนี้พิซซ่าต้มยำทะเลอันนี้พิซซ่ากะเพราเครื่องแน่นมาก
กะเพรา
เออไม่ได้กินแล้วค่ะ
ไปเลยจ้า
อร่อยมีเผ็ดด้วยอ่ะมันอร่อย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 
อยากจะตรงนู้นไง
มึงก็เดินอ้อมไปสิคะ
รอ จะตรงนี้ไงแม่คือรอแม่แบบเสร็จก่อน
น้ำจิ้มแจ่วนะจ๊ะใส่มาในแก้วช็อต
มันต้องคลุกก่อนปะเออมันกินไงนะไม่มีมีดซะด้วย
นี่เนื้อมันนิ่มอ่ะ
เนื้อโอเคนะแต่น้ำจิ้มแอบหวานนิดนึงแต่ก็โอเค
ทางเด็กเสิร์ฟบอกว่าเร่งหน่อยครับของหวานมารอแล้วครับเดี๋ยวละลาย
ของหวานไปโต๊ะนู้นไหมล่ะ feel บุฟเฟ่เนื่องจากว่าขนมหวานมาแล้วแต่ยังทานข้าวไม่เสร็จเราก็เลยจะทำ feel บุฟเฟ่เดินมาดู ว้าวน่ารักมาก
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกวางก่อนไหม
น่ารักมาก ของหวานก็คือมีการแสดงทั้งหมดถ่ายรูปได้หมดเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบกินข้าวเพื่อมากินของหวานให้ทันเพราะเดี๋ยวมันจะละลาย
อ่ะกูกินอะไรอยู่เนี่ยโอ๊ยมันลกไปหมดเลยโอ๊ย